สวัสดีค่ะ สวนป่าธัญเทพวิถีเกษตรตามใจฉัน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ เพราะว่าก็ยุ่งๆ ตอนนี้กำลังปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ปลูกต้นไม้เคลียร์ดิน ปรับปรุงดินอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสเช้าๆมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าต้นยางนาที่เราปลูกไปจะครบ 2 ปีแล้วในวันที่ 21 มกราคมนี้นะคะ มีความแตกต่างอะไรมากขึ้นไหม ก็รู้สึกว่าปีนี้จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เพราะว่าอีกอันนึงปัจจัยสำคัญก็คือเราให้น้ำตลอด น้ำเราจะมีให้ตลอด มันก็เลยเป็นประโยชน์ต่อต้นยางนาของเรานะคะ จะทำให้เห็นว่าแม้ตอนนี้จะเข้าสู่ฤดูแล้งนะคะ ฤดูหนาวไปหาฤดูแล้งนี้ ก็ยังมีใบเขียวชอุ่มและมีการแทงยอดใบอยู่นะคะ ส่วนโซนด้านล่างของเราจะใช้มันนะคะ มันแกวเป็นตัวคลุมดิน ก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ 1 คลุมดิน 2 ก็คือเราได้กินผลผลิตของหัวของมันแกว ปลูกครั้งเดียว อันนี้ปลูกจะ 2 ปีแล้วนะคะ มันแกวก็ปลูกไปเรื่อยๆ ปล่อยอย่างเงี้ย ถ้าเราจะกินแล้วก็ไปขุดตรงนั้นนะคะ ที่เราขุดออกไปก็จะมีหัวให้เราได้กินได้ทานนะคะ นะคะ ลักษณะต้นยางของเรานะคะ สาเหตุที่ให้น้ำตลอดก็เพราะว่า ตรงกลางเราได้ลงผักหวานป่านะคะ นะคะ ผักหวานป่าของเราก็มีต้นโตบ้าง ต้นไม่โตบ้างนะคะ แต่ก็คิดว่ามันน่าจะได้ผล ก็รอดูไปนะคะ จะเห็นว่าปลูกถี่มากนะคะ <laughs> เพราะด้วยความก็คืออยากได้ต้นไม้เยอะๆนะคะ เป็นชอบสีเขียว แล้วในอนาคตต่อไปเราก็จะมีการตัดสางลงให้มันเอาต้นที่แข็งแรงต้นที่สวยเก็บไว้ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้า อันนี้ก็จะปลูกหญ้านะคะ ริมคลองตรงนี้จะปลูกหญ้าเพื่อจะเลี้ยงตั๊กแตน ข้อดีของการเลี้ยงตั๊กแตนเหตุผลที่เลี้ยงก็คือเราได้มูลของเขาหรือขี้ของเขาเนี่ยมาเป็นปุ๋ย ก็จะทำให้เราหนึ่งเรามีอาหารกินตลอด อันที่สองเราได้มูลมาใส่พืชผักสวนครัวต้นไม้ของเราในสวนป่าของเราทำให้เราค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยคอกนะคะ1ปีก็อย่างน้อยๆไม่ซื้อก็คงจะตกไปราว100กระสอบ ฉะนั้นเรามาเลี้ยงตั๊กแตน เราก็ได้ตรงนั้นมา เราก็จะประหยัดเงินในการซื้อพวกปุ๋ยคอกลงไปอีกประมาณ100กระสอบค่ะ ทีนี้ ตรงนี้เราก็จะเอาฟางมาห่มนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ห่มฟางนะคะ ก็จะมีการห่มฟางให้อีกรอบนะคะ หลังจากที่ทำนาปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการห่มฟางนะคะ ส่วนโซนด้านนู้นจะมีการปรับพื้นที่นะคะ ไถดันคูให้ใหญ่ขึ้น เพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการปลูก <laughs> และคงจะขยายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือความตั้งใจแต่ค่อยๆทำไปตามงบประมาณของเราตามแรงที่เรามีนะคะ ก็จะมีมะพร้าวของเรากำลังสวยนะคะ จะเข้าปีที่2นะคะ ก็มารอดูว่าถ้า3ปีเขาจะมีลูกให้เราได้เก็บไหมนะคะ บรรยากาศสวนป่าของเรา รู้สึกว่าปีนี้สังเกตเห็นว่าจะมีมดแดงมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มดแดงเริ่มมาทำรังแล้วนะคะ จะเห็นรังมดแดง ก็แสดงว่าระบบนิเวศหรือว่าความสมบูรณ์ของเขาเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วนะคะ อันนี้คือมะละกอนะคะมะละกอเราก็ปลูกแซมไว้ ได้กินเยอะแล้วนะคะ ได้กินได้ขายถามว่า ได้ค่าน้ำได้ค่าไฟในการใช้รถในการซื้อพืชพันธุ์ไหมก็ได้นะคะแต่มันก็ได้ไม่ได้มากมายแต่อย่างน้อยก็คือเราไม่ได้ซื้อมะละกอเนาะเราไม่ได้ซื้อมะละกอกิน ส่วนโซนนี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็ดันคูเหมือนกันนะคะดันเป็นคันนาใหญ่ อันนี้ก็จะเตรียมลงต้นไม้เหมือนกันตั้งใจว่าจะลงต้นแดงนะคะ ลงต้นแดงแล้วก็ผักหวานป่าแล้วก็ลงเป็น ฝรั่ง แล้วมีน้อยหน่าอย่างนี้นะคะปลูก เก็บไว้เพราะว่าเป็นคนชอบกินฝรั่งแล้วก็น้อยหน่า มีมะขามป้อมด้วยนะคะกำลังออกดอกเลยค่ะอันนี้มะม่วง ในอนาคตต่อไปก็คือจะดันคูฝั่งนี้นะคะ ดันมาเพิ่มประมาณ2 เมตร แล้วก็จะลงต้นไม้ค่ะลงต้นไม้ให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะแต่ว่าคือต้องห่างจาก ริมถนนฝั่งนั้นมานิดหน่อยเพราะว่ามันมีสายไฟเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะค่อยๆทำไป เพราะว่าหนึ่ง แรงงานเราก็มีจำกัดด้วยหนึ่งเรื่องสุขภาพของเราด้วยนะคะเพราะว่าทำด้วยใจรักจริงๆเพราะว่าไม่มีคนแข็งแรงเลยนะส่วนตัวเองก็ไม่ได้แข็งแรงมากมายจะทำได้เฉพาะช่วงที่มันแดดลมตกนะคะเพราะมีโรคประจำตัวเหมือนกัน ทีนี้ต้องการตรงนี้นะให้มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ฝั่งนู้นแสงแดดมันจะเป็นฝั่งนั้น เวลาแสงแดดมาแล้วร่มมันตกกระทบฝั่งนู้น ทีนี้กลัวว่าแสงแดดจะไม่เพียงพอเราก็เลยทดลองปลูกฝั่งนู้นก่อน ถ้าฝั่งนู้นขึ้นได้ในระดับที่โอเค ไม่ต้องบังแสงเราก็จะเสริมฝั่งนี้ขึ้น ฝั่งนี้จะได้รับแสงเต็มๆนะคะ อันนี้คือตามความคิดของตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดนะคะ พอฝั่งนี้ขึ้นประมาณอีก4 ปี 5 ปีเราก็จะได้อุโมงค์ต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นหลักๆเลยที่เราปลูกไว้ 10 ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้วนะคะ ก็มีการตัดสางเอาต้นคูนลงนะคะ เพื่อที่จะให้ยางนาขึ้นนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็ดูคลิปจากอาจารย์ คนนี้คน นี้บ้าง คนนี้บ้าง แล้วเอามาประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะว่า สิ่งไหนที่มันเหมาะกับเรา สิ่งไหนที่เราสามารถทำได้ในข้อจำกัดของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะ ที่ลงคลิปไว้ให้ดูคือขอบคุณสมัยนี้ที่ มีการเจริญเติบโตทางด้านเทคโนโลยีนะคะ มีการพัฒนาที่เร็ว แล้วทำให้เราบางครั้งเราขาดโอกาสที่จะไปเรียนรู้ แต่เราเรียนรู้กับ ทางด้านออนไลน์ ทาง YouTube ที่อาจารย์ต่างๆเขาลงไว้ให้นะคะ อันนี้ก็เป็น ประโยชน์ที่สำคัญมากเลยนะคะ บางครั้งเราดูแค่ผลสำเร็จของเขาว่าเขาสำเร็จมาขนาดนี้แล้ว แต่เราไม่ได้มองว่าก่อนที่เขาจะประสบผลสำเร็จ เขาต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง ตัวเองได้มาลงมือทำก็รู้เลยนะคะ <laughs> ว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเราทั้งหมด เพราะว่า ในตอนแรกก็คิดว่า มันต้องได้น้ำเราก็มีดินเราก็มีทำไมมันจะไม่ได้ แต่ที่จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ทำให้เราได้เห็นว่า ธรรมชาติมันก็จะคัดสรร แต่งเติมของเขาเอง คนที่แข็งแรง สิ่งที่มันแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด มิฉะนั้นเราต้องอดทนนะคะ ใช้ใจนำทางใจรัก ว่าฉันจะทำฉันต้องทำให้ได้ <laughs> ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะ ถามว่า มีความสุขไหมสำหรับตัวเองก็คือ มีความสุขมาก มันไม่สามารถที่จะ บอกยังไง แต่คืออย่างน้อยเรามาเห็นผลผลิตของเราที่เจริญเติบโตขึ้นมา เราก็ดีใจ นะคะ เราก็ภูมิใจ สิ่งไหนที่มันผิดพลาดไปเราก็จะได้นำไปแก้ไขนะคะ ว่าอย่างปลูกต้นไม้ถี่เกินไปไหม หรือว่าปลูก ระดับนี้มันห่างเกินไปไหม นะคะ แต่ส่วนมากก็คือ ก็จะทดลองไปเลยนะคะ ถ้าผิดค่อยว่ากันใหม่โอเค อันนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่มี ผลที่ดีต่อเรา หรือว่ามันไม่ดีต่อต้นไม้ เราก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ เสน่ห์ของเกษตรก็คือ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ มันเป็นแปลงวิจัย ที่ อะไร ที่ตื่นเต้นแล้วก็ เวลามันมีผลมันใช้ระยะเวลาในการ รอคอยคำตอบ มันคือ สิ่งที่ท้าทายแล้วก็ถ้าวันหนึ่งที่เราทำได้สำเร็จมา มันคือความภาคภูมิใจ ความตั้งใจของการปลูกต้นไม้แปลงนี้ก็คือ อยาก ทดแทนแผ่นดินที่ให้ อากาศให้เราได้อยู่อาศัย มันถึงเวลาที่เราต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน แล้วก็ สร้างโลกใบนี้ให้กับลูกหลานต่อไป ให้เขาได้ดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข อย่างน้อยเราก็ได้ตอบตัวเองว่าเออฉันเกิดมา ฉันได้ทดแทนแผ่นดิน ไปบ้างแล้ว ถึงจะไม่มากแต่ขอเป็นแค่ ฟันเฟืองตัวน้อยๆที่คอยที่ประคับประคองให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น นะคะ เดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะพามาชมใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ